สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเนยกันอีกแล้วนะ ทุกคน นี่เลย วันนี้เรามีตัวนี้มานำเสนอจ้า อุ้ย มะขามป้อมลูกใหญ่มากทุกคน จิ้มกับพริกเกลือแซ่บๆเลยนะคะ นี่ ลูกใหญ่มาก อุ้ยวันนี้ลมแรงมากเลยนะคะที่บ้าน และเราก็ได้ทำการ นี่ผ่าน้องมาแล้ว เนื้อหนามากทุกคนคะ เห็นไหมเอ่ยอุ้ยน้ำลายไหลแล้วอ่ะหืม เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะทุกคน โอ้ย นี่ค่ะ เนื้อหนาๆเลยมะขามป้อมยักษ์นะ มีประโยชน์ด้วยทุกคน ชิมเลยนะ อืม นี่ทุกคน น้ำลายไหล อุ้ยดูสิคะ ข้างหลังด้านหลังเป็นทุ่งนานะคะ วิวสวยมาก กินแล้วนะ อืม อืม ทุกคน แซ่บมาก อืม เปรี้ยวสะใจ ฝาดนิดๆกลืนเข้าไปนะคะ หวานชุ่มคอมาก นี่ค่ะทุกคน กินตอนแรกจะเปรี้ยว พอเคี้ยวเข้าไปจะออกฝาดนิดนึง พอกลืนเข้าไปนะคะ จะมีรสหวานชุ่มคอเลย อืม แซ่บมาก เนื้อเยอะมาก หน้าเนี้ยลมแรงใช่ไหมคะ ผิวน้องจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก่อนหน้านี้เนยเคยทำคลิปกินมะขามป้อมไปแล้วทุกคนไปย้อนดูได้นะคะ ช่วงนั้นอะไม่มีลมแรงแบบนี้ ผิวน้องจะสวยมากทุกคน แต่ช่วงนี้เป็นหน้าลมแรงนะคะ ผิวน้องถูกันก็จะไม่สวยนะ แต่ว่ากินได้ปกติไม่เป็นอะไรนะ นี่ค่ะทุกคนจ๋า อุ้ยอยากให้ทุกคนกินด้วยกันจังเลย กินแล้วนะ นี่ทุกคนหืมจิ้มพริกเกลือฉ่ำๆเลยนะคะ กินแล้วนะ อืม ทุกคน ดีมาก อยากให้มาลองด้วยกันมาเร็วมาเร็วอืมชิ้นนี้ให้ทุกคนกินเลยเนี่ย อืม เนื้อฉ่ำๆไปเลยทุกคน พริกเกลือฉ่ำๆกับเนื้อมะขามป้อมแน่นๆ อืม ตาสว่างเลยค่ะทุกคนจ๋า ใครยังไม่เคยลอง ไปหาลองเลยนะคะบอกเลยว่าดีมากแซ่บซีดทุกคน สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวสาวเนยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ นี่ค่ะเอาไปกินกันเลยมะขามป้อมแซ่บๆจ้า